ที่ขาดทุนกันมาอาทิตย์หนึ่งเนี่ยทำไมถึงไม่ขายขาดทุนแล้วหรือทำไมคนส่วนใหญ่อาจจะมีบางคนขายแต่ทำไมคนส่วนใหญ่ไม่ขายเพราะถ้าคนส่วนใหญ่ขายมันจะไม่สามารถผ่านค่าเฉลี่ยขึ้นมาได้นั่นแปลว่าคนเริ่มมองโลกแง่ดีแล้วจึงทำให้ราคาหุ้นสามารถทะลุ ขึ้นมาเหนือค่าเฉลี่ยได้ ก็คือคนจะไม่ขายเท่าทุนคนจะไม่ขายเท่าทุนเมื่อหวังกำไรคนจะหวังกำไรหรือโลภเมื่อเริ่มมองโลกแง่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จึงทำให้ จุดนี้เป็นจุดเปลี่ยนเมื่อไหร่ราคาหุ้นสามารถยืนเหนือค่าเฉลี่ยได้อย่างมั่นคงและอีกจุดหนึ่งก็คือตามหลักสถิติทั่วๆไปก็คือและค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ที่เคยเคลื่อนที่ลงมาตลอดเป็นแนวโน้มลงเริ่มโค้งกลับขึ้นมานะครับนั่นก็แปลว่า ได้เกิดสัญญาณซื้อนะครับในแบบที่สมบูรณ์แบบในหลักของค่าเฉลี่ยก็คือราคาสามารถทะลุเหนือค่าเฉลี่ยได้และค่าเฉลี่ยโค้งขึ้นนั่นเป็นวิธีการสัญญาณซื้อนะครับ ในทางกลับกันครับเมื่อไหร่ก็ตามเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นราคาหลุดต่ำจากค่าเฉลี่ย นะฮะ มันแสดงภาพในทางกลับกันครับก็คือเวลาแนวโน้มขึ้นเนี่ย คนเรานะฮะเมื่อราคาลงมาเท่าทุนเนี่ยนะฮะคนเราจะไม่ขายดีไม่ดีจะซื้อเพิ่มด้วยนะครับขณะที่เวลาราคาเด้งขึ้นไปแรงๆอาจจะมีการ take profit ทำกำไรกันแต่พอราคาตกกลับมาที่ต้นทุนเดิมที่ตัวเองเคยซื้อและขายทำกำไรไปแล้วถ้าคนเรายังมองโลกแง่ดีอยู่เราจะกลับมาซื้อคืนต้นทุนเดิมครับ นะฮะเพราะเราหวังว่าเราเล่นรอบไปแล้วซื้อ600ไปขาย610อ้าวตกกลับมา605 600ใหม่อ้าวซื้อคืนเพราะเรารู้ว่ามันเดี๋ยวมันจะขึ้นต่อตราบใดเรายังมองโลกแง่ดีอยู่เราจะซื้อคืนที่ต้นทุนเฉลี่ยเดิมของเรานะครับเพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยก็เลยจะกลายเป็นแนวรับนะครับแล้วคนจะพอลงมาเท่าทุนปั๊บคนซื้อเพิ่มคนไม่ขายเรื่องอะไรเท่าทุนขายทำไมนะหุ้นจะไปต่อหรืออาจจะซื้อเพิ่มหรืออาจจะ take profit ไปแล้วรับคืนอีกต่างหากนะจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ วันดีคืนดีเมื่อไหร่ราคาหุ้นหลุดจากค่าเฉลี่ยแปลว่าคนเริ่มมองโลกแง่ร้ายหรือคนเริ่มมองแล้วว่าราคานี้ไม่สมเหตุสมผลที่จะซื้อแล้วต้นทุนเดิมที่คือตัวเองเคยซื้อเนี่ยถึงปัจจุบันบอกไอ้ข้อมูลข่าวสารเข้ามาใหม่แล้วไม่ดีแล้วราคานี้ตัวเองไม่ซื้อหรือไม่ยอมรับซื้อคืนแล้วเนี่ยนะครับนะฮะก็แปลว่า หรืออะไรหรืออาจจะขายด้วยเท่าลงมาราคาลงมาเท่าทุนขายเลยนี่แปลว่าคนเริ่มมองโลกแง่ร้ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาหุ้นหลุดจากค่าเฉลี่ยเมื่อไหร่นะฮะแปลว่าคนเริ่มมองโลกแง่ร้ายนะครับคนไม่รับคืนในราคาเดิมที่เคยซื้อคนขายทิ้งในราคาเดิมที่เคยซื้อนะครับ ค่าเฉลี่ยก็จะเริ่มโค้งลง นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็จะกลับมาวงจรเดิมก็คือตอนนี้ขึ้นมาเท่าทุนคนก็จะขายเป็นต้นนะจนกว่าจะวันถึงวันหนึ่งที่ราคาหุ้นสามารถทะลุเหนือค่าเฉลี่ยได้อีกนะอันนี้คือตรรกะของหลักค่าเฉลี่ยก็คือมี2ประเด็นอันที่1ค่าเฉลี่ยเป็นตัวบอกแนวโน้มว่าเส้นวิ่งขึ้นแนวโน้มขึ้นเส้นวิ่งลงเป็นแนวโน้มลงตามหลักสถิติทั่วไปนะครับอันที่2ค่าเฉลี่ยบอกถึงต้นทุนเฉลี่ยในการลงทุนนะครับซึ่งจะแปลว่าเป็นแนวรับแนวต้านนะครับในระหว่างทางที่แนวโน้มขึ้นและแนวโน้มลงนะครับเพราะฉะนั้นอย่างเหตุการณ์ตอนนี้เนี่ย นะฮะเมื่อวานนี้ก็นะฮะจะเห็นว่าวัน2วันวันนี้เนี่ยนะฮะเริ่มมีอาการแล้วนะหลุดลงมาวันหนึ่งเด้งกลับขึ้นไปวันหนึ่งหลุดลงมาวันหนึ่งนะฮะเริ่มแสดงเห็นว่า คนเนี่ยเริ่มไม่ค่อยมั่นใจและเริ่มมีการสู้กันระหว่างพวกมองโลกแง่ดีแง่ร้ายแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าอาการอย่างนี้นะฮะเกิดต่อเนื่องกันกลายเป็นภาพอย่างเหตุการณ์ช่วงนี้เมื่อไหร่ก็คือราคาเริ่มหลุดจากค่าเฉลี่ยแต่ไม่ใช่หลุดกว่าแต่ไม่ใช่หลุดลงมาเพียงแค่วันเดียวแล้วเด้งกลับแล้วเริ่มหลุดลงมา2วัน3วันนะหลักการในการกลั่นกรองการหลุดจากเส้นแนวโน้มไม่ว่าจะเป็นเส้นแนวโน้มที่ลากด้วยมือของเราเองเป็นไม้บรรทัดลากขึ้นไปเนี่ยนะฮะหรือว่าจะเป็นเส้นค่าเฉลี่ยก็ตามเนี่ยเขามีหลักอันนึงคือหลัก3วัน 3% หรือ3ช่วงเวลา 3% ถ้าเราไม่ได้ดูเป็นวันนะฮะหมายความว่าถ้าหลุดลงมา วันที่1ก็แล้ววันที่2ก็แล้ววันที่3ก็แล้วยังไม่ฟื้นเนี่ยนะเหมือนเรานับ1 2 3แปลว่าน่าจะหลุดขาดแล้วแต่ถ้าหลุดมาแค่วันเดียวอย่างนี้ยังพอถือว่า error ได้นะครับแต่ถ้าหลุดไป3วันไปแล้วเนี่ยนะครับนะอย่างเงี้ยเขาก็ถือว่า น่าจะเรียกว่าหลุดจริงแล้วกลับทางกันนะครับถ้าทะลุขึ้นมานะฮะ3วันแล้วนะครับนะฮะเขาก็ถือว่าน่าจะทะลุจริงแล้วแต่กฎเกณฑ์ข้อนี้มันเป็นการกลั่นกรองนะคนไทยหรือคนที่เล่นสั้นจะไม่ค่อยชอบเพราะว่าเกิด3วันแล้วมันกลายเป็น3วันอย่างนี้ล่ะปืดนะฮะลงมาสมมุติอย่างนี้นะฮะเนี่ยปืดปืดปืดเลยก็จะรู้ว่าหลุดแนวโน้มเนี่ยหุ้นตกหนักจนอาจจะเข้าย่านแนวรับไปแล้วก็ได้นะครับนะ เหมือนกันถ้าเกิดมันขึ้น3วันแล้วมันเกิดเป็น3วันที่แรงๆเลยนะฮะอย่างเงี้ยนะฮะสมมติว่าทะลุวัน1 2 3กว่าจะรู้ว่าทะลุ3วันไปแล้วเนี่ยโอ้โหไปไหนต่อไหนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าถ้าไม่กลั่นกรองเลยเนี่ยก็อาจจะเจอปัญหาคล้ายๆอย่างเงี้ยขึ้นมาวันหนึ่งวันที่2วันที่3หลุดขึ้นมาวันหนึ่งอีกวันหนึ่งหลุดก็กลายเป็นว่าต้องเข้าๆออกโดย เสียรอบนะต้องซื้อแพงขายถูกซื้อแพงขายถูกตรงนี้เพราะฉะนั้นการกลั่นกรองแนวรับแนวต้านพวกนี้เนี่ยไม่ว่าจะบนเส้นแนวโน้ม trend line ธรรมดาหรือบนค่าเฉลี่ยเนี่ยก็แล้วแต่ความ บุคลิกแต่ละคนด้วยว่าถ้าใจร้อนก็ไม่เป็นไรหลุดปั๊บก็ขายเลยถ้าผิดทางก็ตามไปซื้อคืนก็คือซื้อผิดก็ cut loss ตัวเองก็คือกลับมาซื้อคืนนะครับขายผิดนะฮะ เหมือนกันอันนี้ถ้าซื้อผิดก็ cut loss ถ้าขายผิดก็ซื้อคืนนะก็คือยอมเหนื่อยแต่ว่าเอาไว้ไว้ก่อนนะฮะถ้าคนใจเย็นก็รออย่างที่อาจจะรอหลักการอย่างที่ว่านั่นก็ได้หรือถ้าเดินสายกลางจริงเนี่ยก็อาจจะทยอยออกก็ได้ว่าหรือทยอยเข้าก็ได้นะฮะวันที่1ทะลุขึ้นก็ซื้อถ้าส่วนหนึ่งวันที่2ก็ซื้อเพิ่มวันที่3ก็ ค่อยเต็มที่หลุดมาวันหนึ่งก็ขายซะหน่อยนึงเด้งกลับก็ไม่เป็นไรซื้อคืนแค่1ใน3หลุดอีกวันหนึ่งก็ขาย1ใน3ถ้าหลุดอีกวันที่2วันที่3ก็ขายหมดอย่างนี้ก็ได้คือเป็นการเดินสายกลางก็คือจะตูมเดียวก็หมดเลยก็ไม่ดีจะรอต้อง3วัน5วันค่อยมาเข้าออกก็อาจจะช้าไปนะครับก็อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่อาจจะใช้วิธีนี้นะฮะไอ้กฎ3วันเนี่ยในการเป็นการเกลี่ยวันในการค่อยๆซื้อหรือค่อยๆขายนะส่วนหลัก 3% ก็คือว่า เป็นการแก้ปัญหาของไอ้วิธีที่ว่าถ้า3วันแล้วมันลงแรงๆอย่างเงี้ยมันก็ช้าไปแล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดไม่ต้องรอ3วันก็ได้ถ้าไอ้วันแรกที่มันตกโครมลงมาเนี่ยมันตกไปต้อง 3% จาก ค่าเฉลี่ยหรือจากเส้นแนวโน้มที่เคยเป็นแนวรับแนวต้านแล้วเนี่ยก็ sell ได้แล้วแปลว่าหลุดขาดแล้วแต่ถ้ามันเพิ่งทะลุขึ้นมาหรือหลุดลงมาแค่นิดเดียวหลุดลงมาแค่เนี่ยนะฮะแนวรับอยู่646 646มันหลุดมา644เนี่ยหลุดมาแค่2 point เนี่ยนะยังไม่ถึงเปอร์เซ็นต์เลยอย่างนี้ยังถือว่าเล็กน้อยเกินกว่าจะเรียกว่าหลุดนะเหมือนกันตอนทะลุแนวต้านขึ้นมานะฮะถ้าทะลุขึ้นมาเนี่ยเพียงแค่เล็กน้อยนะครับเราก็อาจจะยังไม่มั่นใจนะว่าทะลุจริงนะนิดเดียวเนี่ยนะฮะ ขึ้นมาแค่ 2-3 point อย่างเงี้ยนะฮะก็อาจจะไม่ถึง 1% ก็อาจจะแปลว่ายังไม่ทะลุจริงนะแต่อันนี้ก็มีข้อนั่นเหมือนกันว่า ไอ้คำว่า 3% เนี่ยมันมากหรือน้อยไปนะฮะซึ่งแนวคิดโดยทั่วไปเนี่ยนะครับก็คงต้องดูกับหุ้นด้วยถ้าอย่างเซ็ตเนี่ยบางคนบอกโอ้โหคืนรอ 3% เนี่ยไม่ไหว 3% นี่ล่อไปเกือบ20จุดแล้วนะกว่าจะรู้ว่าหลุดแนวรับแนวต้านเนี่ยมันก็ช้าไปหรือเปล่าแต่บางคนบอกโอ้ยเซ็ตนี่เปอร์เซ็นต์หนึ่งก็เหลือเฟือแล้วตกสัก 5-6 จุดเนี่ยนะฮะจากแนวรับแนวต้านหรือทะลุจากแนวรับต้าน 5-6 จุดเนี่ยน่าจะเรียกว่าเพียงพอแล้วนะฮะแต่ถ้าเป็น warrant เหรออย่าง Skip C1 อย่างนี้โอ้ย 3% ยังไม่พอเลยนะต้องกรองสัก 5% อย่างน้อย 7% อย่างน้อยมั่งกว่าจะเรียกว่าทะลุจริงไม่จริงอย่างนี้เป็นต้นนะครับขณะที่ ในหุ้นแต่ละตัวก็จะมีระดับไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นไอ้ตรงคำว่า 3% นี้เป็นแค่คำกลางๆนะฮะว่าที่เขาใช้กันโดยทั่วๆไปนะครับเพราะฉะนั้นจริงแล้วเนี่ยอาจจะน้อยหรือมากกว่านี้ ขึ้นอยู่กับการสวิงตัวหรือการแกว่งตัวของหุ้นที่เราเล่นด้วยว่าเราควรจะกรอง หรือไม่กรองเลยบางคนบอกไม่เอาละทะลุปั๊บก็ซื้อเลยหลุดปั๊บก็ขายเลยอันนั้นคือไม่กลั่นกรองเลยนะก็ไวดีแต่อาจจะมี error เกิดขึ้นได้บ่อยนะฮะแต่ถ้ากลั่นกรอง มากเท่าไหร่ นะฮะก็แน่นอนแปลว่าเราต้องทำฮะต้องขายถูกลงเป็นเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ขายถูกลง1หรือ2หรือ 3% จากราคาที่ควรจะขายเมื่อตอนหลุดแนวรับโดยทั่วๆไปหรือต้องซื้อแพงขึ้น1หรือ2หรือ 3% นะครับจากราคา ที่เป็นการทะลุในครั้งแรกนะเพราะฉะนั้นการกลั่นกรองเนี่ยไม่ว่าจะด้วยเชิง เวลาหรือเชิงราคานะครับก็มีประเด็นคือว่าต้องซื้อหรือขายช้าลงหรือไม่ก็ต้องซื้อหรือขาย แพงขึ้นหรือถูกลงนะครับนะอันนี้เรื่องจะกลั่นกรองมากน้อยแค่ไหนหรือไม่กลั่นกรองเลยอันนี้คงแล้วแต่บุคลิกแต่ผลที่เกิดขึ้นคือถ้าไม่กลั่นกรองเลยก็จะเกิดสัญญาณซื้อขายบ่อยครั้ง นะครับมีสัญญาณหลอกในช่วงเวลาหนึ่งๆมากขึ้นนะแต่ถ้ากลั่นกรองก็คือจำนวนครั้งในการโดนหลอก จะน้อยลงในช่วงเวลาหนึ่งๆแต่ก็ทำให้ต้องซื้อช้าออกไปขายช้าออกไปซื้อแพงขึ้นหรือขายถูกลงนะครับอันนี้ก็เป็นหลักการกรองซึ่งเทคนิคโดยส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะมีหลักการกลั่นกรองเท่านั้นแต่นี่เป็นแนวคิดอันหนึ่งในเรื่องของหลักค่าเฉลี่ยเป็นต้นนะครับ คราวนี้จากหลักการกลั่นกรองตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็มีอีกแนวคิดหนึ่งแทนที่เขาจะใช้อย่างที่เราพูดไปอันนี้นะเขาบอกว่าทำอย่างนี้ดีกว่านะครับ เช่นผมสร้างค่าเฉลี่ยขึ้นมาเพิ่มอีก นะเส้นที่2เส้นที่3คลิกลงไปอีก2ครั้งจะเห็นว่าตอนนี้ average โผล่ขึ้นมา3เส้นแล้วแต่ตัวเลขมันเดียวกันหมดเพราะว่าครั้งแรกที่โผล่ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเส้นค่าเฉลี่ย5วันหมด นะครับแต่ผมบอกว่าคราวนี้ผมเปลี่ยนอย่างนี้ดีกว่า ค่าเฉลี่ย 5 วันเนี่ยนะผมไม่ใช้ราคาปิดหรือ first study มาคำนวณละนะผมอิงทฤษฎีดาวดีกว่า ทฤษฎีดาวสอนไว้ว่าหุ้นจะขึ้นได้ต้องทำ new high หุ้นจะตกได้ต้องทำ new low นะครับคือต้องมีราคาสูงจากราคาสูงเดิม ต้องมีราคาต่ำจากราคาต่ำเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มีลูกเล่นที่จะเปลี่ยนแปลงการกลั่นกรองได้นะครับโดยการและไม่ต้องมานั่งคิด ไม่ต้องมานับวันแบบเมื่อกี้หรือนั่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ปวดหัวแบบเมื่อกี้ ผมเปลี่ยนตรงนี้บอกว่าผมขอใช้ราคา high แทน หาค่าเฉลี่ย 5 วัน high นะครับของราคา high เอาราคาสูงสุดของ 5 วันที่ผ่านมาเนี่ยมาเฉลี่ยนะคือไม่ใช่เป็นการสูงสุด ไม่ใช่เป็นราคาไม่ใช่ว่าราคาเนี่ยทำราคาสูงขึ้นจากราคาวันใดวันหนึ่ง แต่ก็ต้องเป็นราคาสูงขึ้นจากราคา high หรือราคาสูงสุดเฉลี่ยในช่วง 5 วัน หน้าตากราฟที่เรากำหนดสีไปอาจจะเป็นอย่างเช่นสีม่วง หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ นะฮะก็คือราคาหุ้นเนี่ยถ้าจะขึ้นนะต้องขึ้นทะลุค่าเฉลี่ย 5 วัน high ก็คือทำ new high นั่นเองพูดภาษาดาว แต่เป็นใน